อืม
ถ้ายังพูดเยอะ ผมจะเลิกให้ตลอดชีวิตเลย
เอาแล้ว
นะครับเนาะก็จะได้ก่อนอยู่
เอาแล้ว
คือเจ้ามืออยู่ในกลุ่มครับ
อืม
ถ้าผมปล่อยไปมันอั้นแล้วก็ปากมากกันอีกนะครับเนี่ยแหละปัญหานี่เกิดตลอดเลยนะครับเนาะ
เจ้ามืออยู่ในกลุ่ม
คือเจ้ามือเนี่ยอยู่ในกลุ่มเราตอนเนี้ย นะครับ
เก็บไว้
คือเราได้เลิกเราปล่อยถึงเราปล่อยวันไหนมันก็หวยยังไม่ออกตอนนี้แน่นอน
ครับ
หวยออกวันที่16ครับ เรามีเวลานะครับ เรามีผมจะปล่อยก็ต่อเมื่อให้ลอตเตอรี่มาก่อนเพื่อให้ลอตเตอรี่ไม่แพงนะครับ เราอย่าเพิ่งกดดันนะครับ เราอย่าเพิ่งกดดันนะครับ คืออาจารย์น่าจะเมตตา ผมเมตตาทุกคนครับ
อืม
ถ้ายังพูดเยอะ ผมจะเลิกให้ตลอดชีวิตเลย
เอาแล้ว
นะครับเนาะ
เอาแล้ว
อย่านี่น้ำให้ผมได้เฮ็ดตามหลักของผมเนี่ยให้ผมได้คิดเองบ้างนะครับ
อืม เป็นตัวของตัวเองนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ ถ้ายังนี่มากยังดราม่ามากเดี๋ยวผมเลิกให้ไปเลย ปีหน้าค่อยว่ากันนะครับ อย่าทำให้ เพียงคนเดียวเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับ เนี่ยผมเมตตานะ ผมเหนื่อยดูดิ ผมก็ได้พักอยู่เนี่ยเขาพักกันเหมือนเหลือผมเนี่ยนะครับ ก็ยังต้องมารับลูกศิษย์แล้วที่เรากันไว้เนี่ย เราจะปล่อยอยู่เรามีเลิกของเราอยู่นะครับ เพื่อให้ลอตเตอรี่เขาไปรับมาจากยี่ปั๊วเนี่ย มันจะได้ถูกครับตอนนี้
ครับ
เราต้องเห็นใจพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยที่เขาด่าอาจารย์เนี่ยเขาด่าอาจารย์ว่าเลขมันอั้นผมก็จะช่วยเต็มที่นะครับ
มีดราม่าขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไม่ปล่อยปีหนึ่งนี่จบเลยครับเด้อไม่รู้จะไปเอาเลขนำแนวทางจากใครละ งวดนี้ถ้าออกมางวดหน้าเอาตามสไตล์เราเลยอาจารย์
ใช่
เนาะ
งวดนี้ให้งวดหนึ่ง
ครับ เอาตามสไตล์เราเลย
ครับงวดหน้าเดี๋ยวกลับไปยุคเดิมบุ้มบุ้มเลย
ครับ
งวดนี้ก็ดราม่าเหมือนเดิม
มาทุกวันนะครับดราม่า จะเก็บไว้ทำไว้อะไรจะอะไรโอ้สารพัดไม่อยากอ่าน
เก็บไว้ทำอะไร
เออ
บ่ได้เก็บไว้ครับก็มาเบิ่งที่ตำหนักขี่รถมาเบิ่งให้ตอนนี้เลย
อืม
ที่เรายังไม่พยายามไม่ให้หลุดเนี่ย เดี๋ยวก็อั้นอีก เป็นปัญหาอีกคือให้ลอตเตอรี่มาก่อนผมขอแค่เนี่ยถึงวันที่5เนี่ยให้ลอตเตอรี่มาก่อน
ลอตเตอรี่ ครับ
เพราะลอตเตอรี่เขากระจายขายทั่วประเทศแล้วปล่อยเลยไปเนี่ย
ใช่
เลขมันบ่แพงเพราะว่าสาเหตุที่ลอตเตอรี่แพงนี่เกิดจากเขารับมาแพง แล้วเวลาขายเขาก็เลยขายแพงแต่ถ้าเขารับมาถูก ถึงเขาจะขายแพงเราก็สามารถต่อลงเหลือน้อยได้
ครับ
นะครับเนาะ ปลาเก่งจังผมไม่ได้เก่งครับผมก็อยากให้พี่น้องเพิ่นซื้อได้ละสิอันเห็นอย่างคันว่าผมบ่เก่งนั่นมาละครับ ผมก็ขอร้องนะครับ
ครับ
ขอร้อง ก็หลายคนก็อาจจะไม่ชอบกันหรอกนะครับแต่ต้องพูดอย่างนึงว่า ผมไม่เคยไปทำอะไรให้ใครผมก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ก็เลขเนี่ย เห็นไหมพอ ปล่อยก็ยากบ่ปล่อยก็ยาก ครับจักสิเฮ็ดจังไหนมีทางเดียวที่จะหยุดได้ หนีไปเลยเซาไห้จบมาต้องเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะถูกต้องไหม
จบ ครับ ถูกต้อง
นั่นแหละครับ ก็ ตอนนี้ก็เลขอ่ะยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำที่เขียนไปเนี่ย ก็คิดว่า เดี๋ยวผมลอตเตอรี่เข้ามาที่หาบ่
ประมาณที่หาที่หก
ประมาณที่หาที่หกผมขอให้ลอตเตอรี่มาก่อนแล้วกัน
ที่ห้า ครับ
ครั้งนี้ขอครั้งเดียว ครั้งหน้า step เดิม
เต็มเริ่มเลยอาจารย์
ครั้งหน้าปุ๊บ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 
ปล่อยเลยครับ
แล้วปุ๊บปุ๊บแล้วแต่ไปที่อันว่าอันแล้วแต่เลยแบบนี้เนี่ย
ครับ
นะครับจังไหนก็ถือได้อยู่ดีปึ้มปึ้มเลยนะครับ เนาะ
สะอาดอย่างเดียวเลยเหมือนเดิมเลย บรรยากาศเดิมๆจะกลับมาอีกครั้ง มันก็ยังว่าเนาะ ทำได้ไงติดหลายงวดแล้วก็กระแสก็มาโจมตี
เป็นเรื่องธรรมดา
ทั้งดีทั้งบวกและลบ ฟังความคิดเห็นต่างๆในการออกเลข
นี่ยังก่อน
บอกแนวทางครั้งนี้
ว่าเลข
บอกแนวทางครั้งนี้นะครับว่า
อย่าพิมพ์มานะครับตอนนี้
มีใครพอใจหรือ
ไม่แชทขึ้น
ไม่พอใจแบบไหนนะครับฟังจากอาจารย์
อาจารย์ก็บอกให้ ท่านใดนะครับที่ อยากแสดงความคิดเห็นอยากได้เร็วอยากได้ช้า
แล้วแชททำไมไม่มี
หรืออยากให้ปล่อยวิธีแบบไหนหรือยังไงดี ลองการแสดงความคิดเห็นไม่เป็นไรนะ
แสดงมามีบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องปล่อยเลข อะไรเขาเรียกอะไรนะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีตัวนั้นนะครับแต่มีคนเม้นบอกว่า ตัวนั้นจะเพิ่งบอกแค่ว่าใน
ไม่เห็นคอมเมนต์ไว้
ชุดมี ในชุดน่ะมีตัวไหนมั่งแค่นั้นเองเอ้า
เลขรุ่นไม่ให้บอก
เลข เม็ดเดียวอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งบอกนะเม็ดแต่อย่างงวดที่แล้ว8เนี่ยเลขตัวนั้นห้ามบอกอย่างเงี้ยงวดนี้อันนั้นมาเนี่ยประมาณนั้นแล้วคอมเมนต์มา
ผมก็อ่านทุกเมนต์นะ
ก็รอคอมเมนต์อีก
ขอเปยไปก่อนนะครับ มีคนทักมาถามเยอะจริงๆไม่ต้องทักแล้วนะครับ เลขที่เห็นเลข3อะไรนะปลอมนะครับ
ปลอมนะครับปลอม
ปลอม ผมบอกแค่ว่าผมไม่ให้3ครับพวกนี้ ผู้ใดจะให้3ก็เลี้ยวไปนะครับแต่ถามว่ามันเด่นไหมผมบอกตรงๆว่ามันเด่น นะครับเนาะ3นี่ก็ถือว่าเด่นนะใครจะไปโอ้รูดเล่นดูก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ส่วนอีกตัวที่8จะย้อนไหมหลายคนถามมาผมว่า มีโอกาสโดนทำเส้นได้ มันจะคล้ายๆ0
ครับ
จะย้อนหลังก็มีโอกาสเป็นได้ครับ มีโอกาสเป็นได้ที่จะย้อนหลังนะครับเนาะ ครับแม่ครับเดินทางปลอดภัยครับแม่
นอนหลับแล้วหลานน้อย
พ่อเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ เห็นเลขแล้วแหละ ครับ
ตอนนี้พี่กบก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นธูปจากพี่กบนะครับเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อ ครับ โดนด่าเละเลยเนาะเรา
ให้พี่กบจุดเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าตรงกับอาจารย์หรือไม่ตรงยังไงในวันที่ 5 ทีเดียวเลย
เดี๋ยวอาจารย์บอกนะครับใกล้วันอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ค่อยบอกนะครับผมอาจารย์ยังไม่ได้บอกเร็วๆนี้นะครับ
มายืนนี่พี่ ถือไม้ไว้มา เอาให้น้อยให้เขา นะพี่น้อง น้องแมวเข้าแล้วครับ
ทางนี้ละ
อาจารย์มาบอกว่า ทักมาว่า ขอหวยหน่อยนะครับแอดมินผมก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวรออาจารย์อนุญาตสั่งก่อนนะคะค่อยให้ไม่เมตตาเลย
อืม
น่า เรียวอีกแล้วผมเนี่ยผมนี่ เป็นคนไม่ดีเลยเหรอครับ ให้ไวก็ อันให้ช้าก็ไม่เมตตานะครับไม่ใช่ผมก็มีเวลามีเลิกมียามอยู่นะครับที่จะลงผมของวดนี้งวดหนึ่ง เพื่อที่วันนี้ผมช่วยลอตเตอรี่ของผมเพราะว่าเขาไปเอาลอตเตอรี่มาแพง
ครับ
นะครับ
มันขายยากเนาะ
ใช่หายาก
แพงแล้วขายแพงแล้วขายยากมาก
ก็หวยเพิ่งออกนะครับให้เราทำใจบ้างเถอะให้เราหาเงินก่อนนะ
ครับ
ช่วงนี้หาเงินไว้นะครับ ก็เดี๋ยวได้เลือกเวลาอันเหมาะสมเราก็จะให้ปุ๊บเลยนะครับ
ครับ
ส่วนที่มาวันนี้ที่เขาได้เนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์ ตัวยงที่เขามาทำบุญอยู่แล้วนะครับหรือว่าเขาไม่ได้ทำบุญเขามาอยู่ตลอดนะครับเราก็สนิทกันนะครับเราก็เขียนไปแต่ก็ยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับ ตัวที่จะปล่อยชัวร์ๆนี่ก็รอประมาณวันที่5ประมาณนี้เนาะ
ครับห้าบ่ายห้าบ่ายปล่อยเลยครับห้าบ่ายปล่อยเลย
5 ใบ 5 บ่ายประมาณนี้นะครับรอติดตามไว้นะครับ
รอติดตามมากัน
ส่วนที่เห็นตอนนี้ก็คือปลอมทั้งหมดนะครับ
ผม
ปลอมทั้งหมดเอาก็รอ ติดตาม เพื่อที่จะ ก็ถือว่าได้เบากระแสลงสักหน่อยนะครับให้เบาลงจังหน่อย
เบาเลยครับนี่
แต่ว่านี่ก็ดังเหมือนเดิมนะมัน
<laughs>
เดี๋ยวให้แต่ว่าใต้ดินเนี่ยเราช่วยไม่ได้ปัญหาตรงนั้น นะครับเพราะว่าเราสนับสนุนลอตเตอรี่
ครับ
ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับ ซึ่ง ผมให้ไปเนี่ย ถ้าอันไม่อันนี้ ไม่รู้นะผมก็จะให้ช้าลงเฉยๆนะครับ หลายคนบอกว่า ขอให้ก่อนวันหวยออก1 วันทำไม่ได้ครับ
อืม
ถ่ายรูปไว้
ทำไม่ได้จริง
ถ้าทำแบบนั้นซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันเหมือนเดิม
ไม่ทันครับยังไงก็ไม่ทัน
เพราะผมสนับสนุนลอตเตอรี่ นะครับแบบนั้นยิ่งไม่ทัน แบบนั้นนะทำได้แค่เลขทูปทำได้แบบนั้น แต่ว่าเลขเนี้ยถ้าไปปล่อยวันนั้น ผมว่าหาไม่ทัน นะครับอย่างน้อยในเป๋าตังเนี่ยเขาเปิดแล้วเนี่ยถ้าทุกคนรู้นี่ทุกคนจะได้จิ้ม ก็ถือว่าเกาะติดไลฟ์สดดีๆ เกาะติดคลิปดีๆนะครับ ถึงเวลาเราเปี้ยงเลยปุ้มบุ้มบุ้มบุ้มเลยจะออกเป็นใบแดงด้วย
โทรศัพท์ใครลืมไหมน่ะ
จะออกเป็นใบแดง จะออกเป็นใบแดงด้วยนะครับใบแดงก็ หลังทำพิธี ฝันเสร็จ นะเมื่อคืนก็ฝันหลายเรื่องแต่จำไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้เล่านะครับจำไม่ได้ครับกะ วันนี้ก็ที่เลขที่เขียนขึ้นมาเนี่ย คือผมเลือกยากอย่างวันนี้ผมบอกเลยว่า ไม่รู้ผมจะเอา เลขไหน
<laughs>
ตอนนี้มิจฉาชีพก็ปล่อยเลขปลอมเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่
ใช่
ไม่เป็นไร
ร่อนว่อนโซเชียลเลย
เนาะ เผื่อปลอมมันเข้าไง <laughs> คนก็จะด่าว่า
<laughs>
ออน็อต100 วัน100เลข
อืม
นะครับเลขมันบ่พอลอยหรอกครับมันมีมือแล้วอันเลขมันมี10ตัวหนึ่งนะครับ ก็ทุกคน บางคนไปดูใน TikTok แล้วมันเป็นคลิปเดิมที่เรากรีดตอน91อ่ะ
อืม
อันนั้นงวดนั้นเราเข้ามันเราก็ดีใจงวดนี้ไม่เข้าเราก็ไม่เห็นดีใจสักคนไม่มีใครดีใจเลย แต่ว่าวันออกก็สับสนนิดนึงเพราะว่า เลขเราไม่เข้าแต่มีกลุ่มกรีดไงผมก็เลยสับสนว่าอะไรวะวันนั้นสับสนไหม
ครับ ที่เขาว่าเขาถูก
สับสนนะวันนั้น แล้วก็คนเยอะมากครั้งนี้เยอะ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 จนล้น เยอะจนล้นเลยแล้วก็ เลิกไม่เท่าไหร่เพราะว่าบ้านพี่เขยไม่มีใครดูทีวี
อืม
ก็เสียดายก็คิดว่างวดนี้จะกลับมาได้ครับ จะกลับมาได้เดี๋ยวผมดูงวดนี้ก่อน งวดนี้เราก็เอาพอดีพอดี
ครับ
ผมก็จะยังไม่ให้ทุกคนไปนี่มาก
ครับ
นะครับ เดี๋ยวดูแนวทางงวดนี้ถ้างวดนี้เราเข้า งวดหน้าเราค่อยตื้มได้นะครับเราค่อยตื้มได้เราดูงวดนี้ก่อน นะว่ามันจะมาตัวไหนตัวที่ผมเลือกเนี่ยผมจะเลือกถูกไหม
ครับ
ถ้าผมยังเลือกงวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าผมจะรู้เลยว่าผมจะเลือกตัวไหน แต่คิดว่างวดนี้ผมคิดว่าตัวที่ผมเลือก เด่นกว่าแล้วก็ถูกกว่า แต่ว่าปีของปู่ก็จริงๆเนาะเลขประจำตัวปู่ก็คือเลข9
ครับ ครับ
9ใน 2 งวดแล้ว
เข้ามาจริงๆนะผมว่านะ
หรือว่าจะมาทั้งปีไม่รู้นะเพราะว่า
ครับ
เลขประจำตัวปู่ปีงูใหญ่ก็คือ9ผมพูด งวดนั้นก็97ใช่ไหม
ครับ
งวดเมื่อกี้90ก็บอก9อีกซะบ่9ยังล่ะ9 5 9 6บ่9ยังล่ะ นั่น
น่ากลัวน่ากลัว
แน่
เก้า
91อีกนี่
91เนี่ย
เลิกให้แล้วนะ
91
97อีกนี่ยิ่งหานะ
ได้ 91 97มาทั้งปีแล้ววุ่นเลยนะ
ครับ
เอาสรุปว่าอาจารย์ก็ รอวันที่5เลยครับปล่อยพร้อมกัน
รอครับ
ทั่วประเทศ
รอครับ เดี๋ยวรอ
เรารู้พร้อมกันเนาะครับเนาะ
ครับ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยก็คือตอนเย็นผมจะทำชุดสรุปผม
เอากล้องสำรองถ่ายไว้หน่อย
นะ งวดนี้ที่ช้าอย่างนี้ด้วยพี่อ๋อผมขอวิเคราะห์ดีๆหน่อย
ครับ ครับ
งวดที่คิด8นะผมคิดต่อหน้าคนนั่นน่ะ ผมไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย
อืม
จำได้ไหม
ครับ
นั่งคิดสดๆน่ะนั่นพอมาทำแบบนั้น มันไม่มีสมาธิแต่ถ้าผมทำอยู่บ้านดีๆแล้วออกมาดีๆเนี่ยสวย
ครับ
นะครับสวย แต่งวดที่แล้วเสียดาย
ไม่ได้มาก
แต่ปีของปู่นี่9นี่คือยาวเลยหรือเปล่าไม่รู้ถ้างวดหน้ามี9อีกงวดต่อไปเราเอา9อย่างเดียวเลย
เข้ามา
มันแปลกนะ กลัวมันกลับหัวดีเนาะ
<laughs>
เอาพี่อ๋อ ก็มีเลขหลุดเลขอะไรนะหลุดไป
เยอะ
3 ล้าน%
35 ครับสามสาม
บอก
นั่นแหละ35 36 33
ครับแค่ใบก็ไม่ใช่แล้ว
38 313อะไรนั่นแหละครับ
เยอะเยอะ
เยอะ
ขอบคุณครับ
มีหลายท่านอยู่
ดีแล้วค่ะมีคนช่วยสับขาหลอกให้เจ้ามือก็ดีนะเลขปลอมหลุดออกมา เจ้ามือก็ได้สะเทือนแล้ว อย่างน้อยเขาก็งงว่าเขาจะอั้นตัวไหนนะครับ
อันหมดเลยเลิกขายเลย
<laughs> อันรอ
เออ
หนึ่ง
ฉันคนหนึ่งที่สู้ไม่ถอยก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนะครับกำลังใจ FC จากช่องทางต่างๆ ที่ผมอ่านแล้ว FC เราก็อย่างที่บอก กระแสอยู่แค่แป๊บเดียวคุณภาพอยู่ยาวเราเน้นคุณภาพ ผมได้อ่านคอมเมนต์คนที่ติดตามผมจริงๆก็ยังเป็นคุณภาพรวมทั้งวันนี้ ผมได้เห็นบรรดาลูกศิษย์ผมที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน
ครับนะ
กรุงเทพบ้างสุรินทร์บ้างสกลบ้างสารคามบ้างร้อยเอ็ดบ้างขอนแก่นบ้าง มีแต่ที่ไกลๆก็ยังมาจนล้นสำนักเช่นเคย
ครับ
ก็ถือว่า มีกำลังใจครับ ได้ผมได้สู้ต่อแล้วผมเห็นหน้าลูกศิษย์ผมเขาบอกว่า แค่นี้ไม่ตาย เราให้เขาคืนบ้างเราเอาเขามาเยอะแล้วนะครับเพราะเราเข้ามาเนี่ยมันก็หลายงวด
ครับ
มันเพิ่งหลุดนะครับหลายคนสงสัยว่า ไม่เห็นจะแน่นะครับ เอาให้คิดแบบนี้ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าแน่ไม่แน่เพราะผมก็เดาเอาให้คิดแบบนี้ถ้ามันไม่นี่จริงๆมันไม่กล้าอั้นทั่วประเทศไม่ใช่ทั่วประเทศนะทั่วโลก
ทั่วโลก <chuckles>
อั้นจริง มันก็ต้องมีที่มาอยู่นะครับส่วนวันนี้หลุดไปแล้วก็ดี งวดหน้าเขาจะได้ไม่กลัวเรานะครับมีคนมาเม้นว่างวดหน้าเขาไม่กลัวหรอกตลก ยิ่งดีครับผมไม่อยากให้เจ้ามือกลัวด้วยซ้ำ ยิ่งดีถ้าเปิดรับนะใช่ไหมแต่ผมก็บอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงแนวทางผมสนับสนุนลอตเตอรี่ เรื่องบางเรื่องที่เราพูดอะไรอาจจะเป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับเนาะ ก็ผมยืนยัน ไม่รู้ว่าออกอะไรครับถ้ารู้ขนาดนั้นจะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกก็
อะไรเอ่ย
<laughs> เตรียมถ่ายแล้วนะ
<laughs>
ผมขอเวลาทวนอีกวันนี้ แล้วก็ผมขอทบทวนเองของผมผมขอเวลาให้กับตัวผมเองก่อน ให้ผมได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือ ให้ผมได้มีสมาธิ แล้ว ให้ผมได้รวบรวมพลังใจของผมเนี่ย วันไหนที่ผมพร้อมผมก็จะปล่อยเปี้ยงเลย ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ให้ผมให้ฟรี
ครับ
อยู่แล้ว แต่ขอเวลาให้ผมบ้าง นะครับให้ผมได้ตั้งตัวบ้างให้ผมได้มีเวลาส่วนตัวให้กับชีวิตบ้างผมยังไม่ได้พักเลยตลอดเวลา ตั้งแต่กรกฎามาผมยังไม่เคยได้พัก ใส่น้ำเกลือก็ยังต้องลงมารับแขกนะครับ ก็ ขอรวมสมาธิเอาดีๆมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ การทำแนวทางเนี่ย ถ้าเราทำลวกๆเนี่ยมันหลุดเนี่ยมันมีเป็นปัญหาใหญ่
ปัญหาเลยเกิดปัญหาแน่นอน
เนี่ยปัญหาเกิดอยู่เนี่ย แปดอยู่ไหน
<laughs>
ไปอยู่ไหนพี่หลวงมาคนละเพลง
<chuckles>
เนี่ยแต่วันนี้ผมกลับไปปุ๊บ ผมก็จะไปนั่งทำอีกทีหนึ่ง นั่งสมาธิด้วยวันนี้จะขอนั่งสมาธิผมไม่ได้นั่งสักงวด นั่งเบิงแล้วก็ สวดมนต์เบิงแล้วก็เพื่อจะเห็นเอียงดีๆนะครับ เพื่อจะได้ปล่อยว่าง สำหรับคอมเมนต์ลบๆ ก็ ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เราก็ถือว่าปรุงได้มากผมไม่ค่อยเอามาใส่ใจครับ เราจะไม่ออกไปโต้ตอบอะไรนะครับก็อาจจะมีไปหยอกกลับบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้เรามีแรงผลักดันในการ สู้ต่
ครับ
อครับอย่างที่บอกแม่ทัพจะอ่อนแอไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันเอาเป็นว่า ใครที่ให้กำลังใจ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเนาะใครที่เม้นด่าก็ไม่ต้องด่ากันหรอกเนาะ ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจไปก็ขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปรยๆว่าผมจะบอกยังไงแล้วกันนะครับเนาะ
นะครับพรุ่งนี้มีลุ้นต่อ
มีลุ้นครับพรุ่งนี้มีลุ้นพรุ่งนี้มีลุ้นนะครับเนาะ
นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจ ตกใจมาเลย
ตกใจหมดนะครับ
เอาขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์แนวทาง
เขาที่ว่า ร่างทรงลงอีกล่ะ ผมไม่ใช่ร่างทรงนะครับ
ไม่ใช่นาง
ที่เห็นผมขัดแว่นอย่างนี้เพราะผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับ
ครับ
ที่เขาเรียกอาจารย์เนี่ยไม่ได้จบมหาลัยไหนหรอกใครคำนวณหวยเขาก็จะมาเอิ่นว่าอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ครับที่จริงผมกับนอตตี้ธรรมดานี่แหละครับผม
ครับ
จบพยาบาลครับ
ถ้าจบจริงๆก็จบ
จบพยาบาล
ออกฟอร์ดกับแฮร์รี่พอตเตอร์
จบหมอวะ ครับ
มหาลัยเวทมนต์อย่างเดียวครับ
เวทมนต์บ่ โน
ไปไทยขี้ไม่กลัวอย่างเดียว
ขี่ไม่กวดแต่ว่าไม่กวดมันเหาะบ่ได้ก็เลยบ่ขี่ นะครับเนาะเอารอติดตามครับพี่น้อง
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
จบง่ายๆ